ถ้าคุณกำลังตกหลุมพรางความคิด และกำลังติดอยู่ในมุมมองที่ว่าการเทรดเป็นเรื่องที่โคตรยาก หากคุณลองเปิดใจฟังคลิปนี้จนจบ และตัดสินใจที่จะลงมือทำตามสิ่งที่ผมแนะนำ คุณอาจจะพบว่าจริงๆแล้วตลาดนี้ไม่ได้ยากอย่างที่คุณคิด ปัญหาที่เทรดเดอร์หลายคนต้องเผชิญ นั่นก็คือการควบคุมอารมณ์ในการเทรด และนี่คือหนึ่งสาเหตุสำคัญที่ทำให้การเทรดของเราเนี่ยเป็นเรื่องยากมากๆ การที่เราจะควบคุมอารมณ์ได้ เราต้องรู้ตัวตลอดเวลาว่าตกเป็นทาสของอารมณ์ คำถามก็คือ แล้วเราจะทำยังไงให้รู้ตัวเมื่อเราอยู่ในสภาวะที่ถูกอารมณ์ครอบงำ ลองมาทำความเข้าใจและไขปริศนานี้ไปพร้อมกันนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่อง Kc Forex Trading ด้วยนะครับ และก็ขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนมาเป็นอย่างดี และถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบเทรดสั้นและปั้นพอร์ต มีสิ่งที่คุณจำเป็นต้องรู้ ห้า สิ่งสำคัญในการเทรดสั้นปั้นพอร์ตให้โตเร็ว หนึ่ง เลือกระบบที่ง่ายต่อการตัดสินใจ และเมื่อเข้าเงื่อนไขต้อง take action ให้ไว ผมแนะนำให้ใช้โบรกเกอร์ IUX ที่ออกคำสั่งรวดเร็วเพียงเสี้ยววินาที เข้าเทรดทองได้ในราคาที่ต้องการ ด้วย spread เริ่มต้นที่ สี่ จุดในบัญชีรอ ข้อที่ สอง เลือกประเภทบัญชีให้เหมาะกับสไตล์การเทรดของคุณ ด้วยประเภทบัญชีที่หลากหลายในโบรกเกอร์ IUX เก็บกำไร หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ต่อวันหรือต่อสัปดาห์ รักษาวินัยและทำซ้ำให้เป็นนิสัย ข้อที่ สาม สำหรับคนที่พอร์ตไม่ใหญ่ให้เก็บกำไรมาปั้นนอกพอร์ต ด้วยการถอนทันทีที่มีกำไร IUX นอกจากฝากขั้นต่ำที่ สิบ เหรียญแล้วยังสามารถถอนได้ตั้งแต่ สาม เหรียญขึ้นไป ใช้เวลาถอนรวดเร็วทันใจเพียง สองถึงสิบห้า นาที การถอนกำไรทันทีก็จะเป็นการฝึกนิสัยให้เรามีนิสัยในการถอนมากกว่าการเติม และไม่ว่ากำไรจะมากหรือจะน้อยก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพ ข้อที่ สี่ ความปลอดภัยของพอร์ตต้องมาเป็นอันดับแรก ทุกการเทรดต้องมี ที พี และ เอส แอล ปลอดภัยยิ่งขึ้นด้วยการใช้โบรกเกอร์ IUX การันตีด้วยใบอนุญาตมาตรฐานระดับสากล และยังมีใบอนุญาต เอ็ม เอส ซี เอ และ เอ็ม ไอ เอส เอ IUX ยังได้รับใบอนุญาต เอ ซิก จากสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และการลงทุนของออสเตรเลีย เพราะเราเทรดตลอดเวลาการช่วยเหลือจึงไม่เคยหลับไหล ด้วยแชท support ไทยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก้าวสู่ความเป็นมืออาชีพต้องรีบใช้ท่าเดียวจนชำนาญ และถ้าต้องการทำกำไรให้ง่ายกว่าใคร ต้องใช้โบรกเกอร์ IUX เมื่อเราเทรดในพอร์ต demo นะครับ เทรดยังไงก็ได้กำไร นั่นก็เพราะว่าพอร์ต demo ไม่ได้มีความยุ่งยากทางด้านอารมณ์และจิตใจเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่เมื่อเทรดพอร์ตจริงจากสิ่งที่คิดว่าง่ายกลับกลายเป็นเรื่องยาก นั่นก็เพราะว่ามนุษย์มีสิ่งที่เรียกว่าอารมณ์ และอารมณ์ของมนุษย์เปรียบเสมือนคลื่นในทะเลที่มีขึ้นและมีลงตลอดเวลา และในการเทรดอารมณ์เหล่านี้มักจะเข้ามามีบทบาทสำคัญอย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สาม อารมณ์หลักที่มักจะเข้ามาขัดขวางการตัดสินใจของเหล่าเทรดเดอร์ นั่นก็คือความกลัว ความโลภ และความโกรธ ความกลัวมักเกิดขึ้นเมื่อตลาดเริ่มเคลื่อนไหวไปในทิศทางที่ไม่เป็นไปตามที่คุณคาดการณ์ ความกลัวที่จะขาดทุนจะเข้ามาครอบงำตัวคุณโดยที่คุณก็ไม่รู้ตัว ทำให้คุณอาจตัดสินใจทำอะไรลงไปบางอย่าง อย่างเช่น การปิดสถานะก่อนที่กราฟจะลงไปถึง เอส แอล การเลื่อน เอส แอล หรืออาจถึงขั้นตัดสินใจผิดพลาดไปเลยก็ได้ ก็คือการเอา เอส แอล ออก เพราะกลัวที่จะขาดทุน หลังจากนั้นคุณก็ใช้วิธีการลุ้นเข้ามาช่วยในการเทรด และที่หนักไปกว่านั้น คุณอาจจะเปิดออเดอร์เพิ่ม และเริ่มเดินทางสู่การเทรดแห่งอารมณ์ ไร้ซึ่งเงื่อนไข และไร้ซึ่งวินัย และจุดหมายที่คุณจะไป อาจทำให้คุณเสียใจ และเสียพอร์ตไปอย่างมากมายมหาศาล ด้วยวิธีการซ้ำๆที่คุณทำโดยที่คุณก็ไม่รู้ตัว เปรียบเสมือนนักเดินเรือที่เผชิญหน้ากับพายุแล้วตื่นตระหนกจนลืมวิธีการควบคุมเรือ สุดท้ายก็หลงเหลือเพียงซากปรักหักพัง ความโลภจะเกิดขึ้นเมื่อคุณเห็นกำไรเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ความโลภจะเข้ามาบดบังสายตาของคุณ ทำให้คุณอยากได้กำไรมากขึ้นและมากขึ้นไปเรื่อยๆ จนลืมไปว่าตลาดมีความผันผวน และราคาอาจเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา เปรียบเสมือนนักเดินทางที่เห็นขุมทรัพย์ทองคำและอยากนำกลับไปทั้งหมด จนลืมไปว่าการโลภมากจนเกินไป อาจนำมาซึ่งหายนะอันยิ่งใหญ่ ที่เกินกว่าใจจะจินตนาการ ความโลภอาจนำคุณไปสู่การเพิ่มสถานะเกินความจำเป็น มองเห็นโอกาสที่จะ overlot จนพอร์ตไม่สามารถรับไหว เมื่อเสียพอร์ตไปก็ต้องการที่จะได้คืน กำไรก่อนหน้าที่ทำมาอย่างมหาศาล อาจกลับคืนสู่ตลาดด้วยวิธีการ overtrade นั่นก็คือการที่คุณเทรดบ่อยมากจนเกินไป และพยายามที่จะเร่งรีบเพื่อที่จะเอาเงินที่เสียไปกลับคืนมา และความโกรธก็จะเกิดขึ้นเมื่อคุณขาดทุนติดกันหลายครั้ง ความโกรธจะเข้ามาแทนที่ทำให้คุณเกิดความเครียดแค้น และเกิดการเทรดที่ไม่ยึดติดกับแผน รวมไปถึงระบบเทรดใดๆในโลกนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณศึกษามาพังทลาย จิตใต้สำนึกจะขึ้นมาทำงาน โดยดึงความทรงจำที่คุณจดจำด้วยความรู้สึก และส่วนใหญ่ความทรงจำที่คุณมี มันคือเหตุการณ์ที่คุณพอร์ตแตก และคุณกำลังเริ่มที่จะกลับไปทำมันแบบเดิมอีกครั้ง แต่คุณอาจจะบอกว่าไม่ใช่ และไม่เชื่อสิ่งที่ผมพูด คุณลองคิดถึงเหตุการณ์ที่ทำให้คุณพอร์ตแตกอย่างมหาศาลดู แล้วคุณจำมันได้ไหมครับ แล้วเหตุการณ์หรือเงื่อนไขที่ทำให้คุณได้กำไร คุณจำมันได้อย่างชัดเจนไหมครับ เราจดจำทุกอย่างจากการทำซ้ำ แต่เราจะจดจำมันได้อย่างแม่นยำจากความรู้สึก เมื่อคุณรู้แล้วว่าอารมณ์มีอิทธิพลต่อการเทรดของคุณมากแค่ไหน เรามาเรียนรู้วิธีการควบคุมอารมณ์ เพื่อไม่ให้คุณจมอยู่กับการเทรดที่ผิดพลาด สิ่งแรกที่คุณต้องมีเพื่อที่จะรู้ถึงการมาของอารมณ์ นั่นก็คือการที่คุณต้องมีสติ และคุณจะมีกำลังสติได้มาก ไม่ใช่เพียงแค่การนั่งสมาธิ แต่เป็นการฝึกที่จะรู้สึกตัวในทุกเวลาตลอดทั้งวัน ถ้าคุณทำไม่ได้ คุณก็แค่ตั้งเวลานาฬิกาปลุกให้เตือนคุณในทุกๆหนึ่งชั่วโมงก็ได้ ทุกครั้งที่เข้ามาดูกราฟ จะต้องดึงสติกลับมาอยู่กับตัวก่อน อย่างที่สอง คุณต้องมีความชัดเจนของจุดเข้าและจุดออก มีความชัดเจนในจุดวาง ที พี และ เอส แอล อย่างที่สาม การบริหารจัดการเงินทุน จะทำให้คุณลดภาระในเรื่องของอารมณ์ อย่างที่สี่ มีการวางแผนในการเทรด และสังเกตการกราฟตามเงื่อนไขของระบบเทรดของตน อย่างที่ห้า มีวินัย ทำตามแผนอย่างเคร่งครัด ไม่นอกแผน ไม่เอาสิ่งอื่นมาปะปน คนที่จะได้ผลลัพธ์มากที่สุด ไม่ใช่ใคร นั่นก็คือตัวคุณ และสุดท้ายผมอยากให้คุณผ่อนคลายมากกว่านี้ ค่อยๆเทรดทำกำไรไป เงินที่เสียไปแล้ว ไม่มีทางกลับมาได้แล้ว มีแต่คุณต้องรักษาเงินก้อนปัจจุบันที่เป็นเงินทุนไว้ แล้วสร้างกำไรขึ้นมาใหม่ และกำไรนั้นไม่ใช่เงินที่เสียไป แต่เป็นกำไรที่คุณสร้างด้วยวินัยและความเข้าใจที่แท้จริง สมัครสมาชิกเพื่อรับแผนเทรดสังเกตการจุดเข้าที่ผม take action พร้อมอัปเดตโซนเทรดสั้นในทุกวัน ฟันกำไรด้วยเทคนิคที่เรียบง่าย มือใหม่ก็สามารถเข้าใจได้ เปลี่ยนชีวิตการเทรดของคุณให้เรียบง่าย ได้ด้วยการเป็นสมาชิก Kc Forex Trading นะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ขอบคุณคอมเมนต์คุณภาพช่วยกันพัฒนาสังคมในการเทรด ถกประเด็นด้วยปัญญาพัฒนาสู่ความสำเร็จไปด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้ Kc Forex Trading สวัสดีครับ